สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวยมื้อนี้สิพามาเบิ่งรถงามงามเขาไหมครับนี่ครับ เนี่ยรีวิวของกลางแดดนี่ละแดดเปรี้ยงๆเลยฮ้อนๆนี่ละ ครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo เครื่อง 2.4 ดีเซลเป็นตัว J พัดนะครับ ระบบไฟฟ้าแล้ว นะฮะ6เกียร์6 speed ไมล์แค่90,000ครับเนี่ยไมล์แค่90,000กว่ากิโล ครับ รถงามครับพี่น้องคันนี้ นี่เป็นตัวมีแอร์แบ็กด้วยครับเนี่ยสีสันภายนอกงาม มีการเสริม คอกมาให้ครับผมเสริมแหนบ มาแจกลงเหลี่ยมเรียบร้อยซื้อไปกับพร้อมใส่งานเลยครับบ่ต้องเฮ็ดหยัง นี่ฮะขายกันถือๆครับผมเดี๋ยวแจกราคาไปเลย คันนี้ขายแค่ 269,000 บาท ปี 2018 269,000 บาทโคตรถูกพี่น้องรถหน้าท้ายเดิมโรงงาน สวยกิบครับ ภายนงภายในบอดี้ภายในสวยกิบ
สถานเดียว
นะฮะ สวยกิบเลยครับ
ข้อความจาก
ผู้ใดสนอกสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 080-048-9779 ฝากเด้อเดี๋ยวบ่ทันเด้ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ นี่ครับ